ฟิลิปปินส์สร้างความฮือฮาในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลังจากประกาศโครงการจัดซื้อเครื่องบิน AEW&C Airborne Early Warning and Control และเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ Area Refueling Tanker รวมทั้งสิ้น ห้า ลำโครงการนี้ถูกมองว่าเป็นการยกระดับขีดความสามารถกองทัพอากาศฟิลิปปินส์อย่างมหาศาลหลังจากก่อนหน้านี้ประเทศยังขาดระบบเฝ้าตรวจการทางอากาศที่ทันสมัยเครื่องบิน AEW&C มีบทบาทสำคัญในการทำหน้าที่เป็นดวงตาในท้องฟ้า สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้ไกลกว่าระบบเรดาร์ภาคพื้นดินนอกจากนี้ยังทำหน้าที่เป็นศูนย์บัญชาการลอยฟ้าสามารถสั่งการประสานงานและเชื่อมโยงข้อมูลกับเครื่องบินรบเรือรบ และระบบป้องกันภัยทางอากาศได้ทันทีเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ จะช่วยขยายระยะปฏิบัติการของเครื่องบินขับไล่ฟิลิปปินส์เช่น เอฟ เอ ห้าสิบ พี เอช รวมถึงเครื่องบินรบใหม่ ที่อาจจะเข้าประจำการในอนาคตแหล่งข่าวระบุว่าการจัดซื้อครั้งนี้มีมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ และอาจมีการเจรจากับผู้ผลิตหลายประเทศเช่นสหรัฐ สวีเดน ฝรั่งเศส และเกาหลีใต้ การได้มาซึ่งเครื่องบิน AEW&C จะช่วยให้ฟิลิปปินส์มีความสามารถในการตรวจจับภัยคุกคามทาง งจากอากาศและทางทะเลได้ครอบคลุมมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่พิพาททะเลจีนใต้ ที่ฟิลิปปินส์มักเผชิญแรงกดดันจากจีนในการอ้างสิทธิ์เหนือเกาะและทะเลผู้เชี่ยวชาญมองว่าการเสริมขีดความสามารถครั้งนี้คือการส่งสัญญาณให้ประเทศคู่แข่งรับรู้ว่าฟิลิปปินส์พร้อมยกระดับพลังทางทหารนอกจากนี้ยังเป็นการเสริมกำลังในกรอบความร่วมมือด้านความมั่นคงกับพันธมิตรเช่นสหรัฐและญี่ปุ่นที่คอยสนับสนุนฟิลิปปินส์ในภูมิภาคการมีเครื่องบิน AEW&C จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการปฏิบัติการบินของฟิลิปปินส์ทำให้เครื่องบินรบมีข้อมูลสถาน หาราเชิงลึกก่อนเผชิญหน้าศัตรูส่วนเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศจะช่วยลดข้อจำกัด เรื่องระยะบินทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้นานขึ้นโดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลกองทัพฟิลิปปินส์ถูกวิจารณ์มานานว่าเป็นหนึ่งในกองทัพที่ขาดแคลนยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ที่สุดในอาเซียนแต่การจัดซื้อครั้งนี้สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่รัฐบาลฟิลิปปินส์ยืนยันว่างบประมาณเพื่อความมั่นคงจำเป็นต่อการปกป้องอธิปไตยของประเทศและคุ้มค่ากับการลงทุนในระยะยาวสื่อท้องถิ่นรายงานว่าประชาชนฟิลิปปินส์จำนวนมากมองว่าการเสริมกำลังทางทหารเป็นสิ่งทอ นี่ควรทำท่ามกลางสถานการณ์ความตึงเครียดในภูมิภาคการจัดซื้อครั้งนี้ยังถูกมองว่าเป็นการสร้างโอกาสด้านความร่วมมือทางเทคนิคและการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากประเทศผู้ขายมาสู่ฟิลิปปินส์บางกระแสคาดว่าเครื่องบิน AEW&C ที่ฟิลิปปินส์สนใจอาจเป็นรุ่นที่ใช้แพลตฟอร์ม Boeing เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด หรือ Saab Global จากสวีเดนส่วนเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศอาจเลือกจาก Airbus เอ สามสามศูนย์ เอ็ม ที ที ที่ใช้งานแล้วในหลายประเทศเนื่องจากมีความเหมาะสมทั้งราคาและสมรรถนะหากการจัดซื้อสำเร็จฟิลิปปินส์จะก้าวขึ้นมาเป็นประเทศแรกๆในอาเซียนที่มีทั้งเครื่องบิน AEW C และเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงในคราวเดียวนี่ถือเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของกองทัพฟิลิปปินส์ที่จะเปลี่ยนจากกองทัพเชิงรับไปสู่กองทัพที่มีศักยภาพเชิงรุกและป้องปรามในภูมิภาค